มาดูวิธีการรีดเบลเซอร์ตัวนี้กันค่ะว่าเราจะมีวิธีการรีดยังไงเบลเซอร์ตัวนี้นะคะมีซับในมาด้วยค่ะเพราะฉะนั้นเวลาที่เราจะรีดเนี่ยมันเป็นผ้าใหม่ด้วยซึ่งยังไม่เคยผ่านการรีดมาก่อนเวลาเรารีดเราจะต้องเริ่มต้นการรีดด้วยการกดตะเข็บไม่ว่าจะเป็นช่วงคอหรือว่าช่วงรอยต่อระหว่างตัวเสื้อและแขนเสื้อนั่นเองค่ะรีดให้ตะเข็บมันเนียบแล้วก็เรียบลงไปนั่นเองค่ะเริ่มต้นจากการรีดคอด้านในสุดค่ะ ให้เริ่มรีดแบบนี้เลยโดยการพาดไปที่หัวโต๊ะเขาจะเข้ามุมได้พอดีค่ะกับหัวโต๊ะรีดผ้าค่ะหลังจากนั้นก็ให้รีดช่วงแขนค่ะเวลาเรารีดช่วงแขนให้ดึงแขนเนี่ยขึ้นไปไว้บนโต๊ะเสริมรีดแขนเสื้อแบบนี้ค่ะแล้วก็พับตะเข็บกลับมาหาที่เสื้อนั่นเองค่ะจะทำให้เวลาเรากลับตะเข็บไปแล้วเนี่ยเสื้อเนี่ยตัวแขนเสื้อเขาจะครอบไปที่ตัวเสื้อค่ะมันจะสวยกว่าค่ะ หลังจากนั้นเมื่อเสร็จเรียบร้อยก็รีดช่วงหัวไหล่นั่นเองค่ะ พอรีดช่วงหัวไหล่แล้วเมื่อเสร็จเรียบร้อยก็ให้เรารีดอีกหนึ่งด้านทำเหมือนกันเลยค่ะดึงให้ตึงค่ะแล้วค่อยๆรูดแบบนี้ผ้าชนิดนี้ไม่จำเป็นที่จะต้องฉีดน้ำยารีดผ้าเรียบเลยเพราะว่าเขาก็จะ มีความที่รีดง่ายอยู่แล้วค่ะ แล้วก็รีดหัวไหล่เห็นไหมคะแบบนี้เมื่อรีดหัวไหล่เสร็จเรียบร้อยก็ยกขึ้นบนโต๊ะเลยค่ะรีดช่วงหลังด้านบนนั่นเองค่ะ พอรีดช่วงหลังด้านบนเสร็จต่อมารีดช่วงตัวเลยค่ะให้รีดแบบนี้เลยเวลาซับในไม่เรียบร้อยก็ให้เราขยับรีดทีละส่วนนั่นเองค่ะอย่าใจร้อนค่ะใจเย็นและถ้าเกิดว่ามันมีทรงเนี่ยให้เริ่มจับแบบนี้นะแล้วก็จับทรงค่อยๆรีดช่วยพยุงแขนเสื้อนั่นเองค่ะแล้วก็โยกเสื้อให้เข้ากับมุมโต๊ะรีดผ้าของเราผ้าของคนเราแต่ละชนิดเราจะรู้ดีว่าผ้าเนี่ยมันเป็นยังไงแล้วก็โต๊ะรีดผ้าเป็นยังไงและเราจะขยับให้เข้ากับมุมโต๊ะรีดผ้าของเราได้นั่นเองค่ะ อันนี้มีทรงค่ะทรงยังไม่เคยผ่านการทำมาก่อนเลยเพราะฉะนั้นเราต้องมาเก็บทรงก่อนค่ะเขาเรียกว่าเริ่มขึ้นทรงนั่นเองค่ะเพราะเขาเป็นผ้าใหม่ค่อยๆรีดแบบนี้เลยค่ะใช้มือเรานี่แหละจับจีบที่ช่วงทรงนั่นเองค่ะแล้วก็รีดแบบนี้ทีนี้พอเรารีดด้านในเสร็จเรียบร้อยแล้วเนี่ยมันก็จะเรียบไปถึงด้านนอกนั่นเองค่ะด้านนอกก็จะเริ่มรีดง่ายขึ้นแล้วค่ะย้ำตะเข็บด้วยการฉีดสเปรย์นิดนึงค่ะเพราะว่าทำให้ตะเข็บเขาเรียบไปเลยค่ะ แค่นี้เองค่ะสำหรับการฉีดสเปรย์เนาะเพราะว่าไอ้ช่วงตะเข็บเนี่ยมันจะเป็นช่วงรอยเย็บมันจะหนานิดนึงฉะนั้นเวลาเรารีดเราไม่ต้องการให้มันคืนตัวขึ้นมาเราจะต้องล็อกมันไว้หน่อยค่ะ ให้รีดแบบนี้เลยเมื่อรีดเสร็จเรียบร้อยเหมือนเดิมค่ะทำสเต็ปเดิมเลยดึงขึ้นไปบนโต๊ะเสริมรีดแขนเสื้อแบบนี้แล้วก็ค่อยๆรีดไปหากใครมีเตารีดที่เป็นเตารีดไอน้ำนะไม่ว่าจะเป็นแบบ home use หรืออุตสาหกรรมมันจะเป็นตัวช่วยหรือว่าตัวผ่อนแรงเราได้ดีมากๆค่ะเพราะว่าผ้าชนิดนี้จะทำให้เราเนี่ยรีดได้โดยที่ไม่ต้องใช้สเปรย์แล้วก็ไม่ต้องเพิ่มแรงกดเลยค่ะแค่รูดไปเนี่ยเขาก็เรียบ เรียบให้เราเรียบร้อยเลยค่ะ ค่อยๆรูดแบบนี้ทั้งสองแขนค่ะ มือด้านขวาก็รีด มือด้านซ้ายค่อยๆพยุงโต๊ะด้วย แล้วก็พยุงแขนเสื้อด้วย แล้วก็รีดช่วงหัวไหล่ เหมือนเดิมค่ะ รีดช่วงด้านแผ่นหลังด้านบนนั่นเองค่ะ เมื่อรีดแผ่นหลังด้านบนเสร็จแล้วเราก็มารีดด้านหน้าอกขวาต่อค่ะ เห็นไหม ช่วงทรงมันจะเรียบร้อยเลย ถ้าด้านในเราทำไว้เรียบร้อยแล้วเนี่ย ช่วงเต้าทรงเนี่ยเขาก็จะเรียบร้อยทีเนี้ย พอเรารีดด้านนอกง่ายแล้วค่ะทีนี้ ค่อยๆรีดแบบนี้ไปเลยค่ะ เห็นไหม ถ้าเกิดว่าซับในมันยังไม่เรียบให้เราใช้มือค่อยๆตบ เขาก็จะเรียบให้เราเลยอัตโนมัติเลยค่ะ จับไปเลยค่ะ อย่าลืมนะคะ การรีดผ้าเนี่ยมือด้านซ้ายและมือด้านขวาจะต้องสัมพันธ์กันค่ะ มือด้านขวารีด มือด้านซ้ายก็พยุงเอาไว้ ค่อยๆตบแบบนี้เนาะ แล้วก็รีดไปแบบนี้เลยค่ะ แค่นี้เองค่ะสำหรับการรีดเบลเซอร์ตัวเล็กๆแบบเนี้ยก็คือเสร็จแล้วค่ะเรียบร้อยง่ายไหมคะทีนี้ลองไปฝึกทำกันดูนะคะ ผ้าของเราจะได้เรียบแล้วก็เนียบนั่นเองค่ะ แล้วก็ง่ายต่อการที่เรารีด การรีดผ้าจะได้ไม่เป็นอุปสรรคกับเราอีกต่อไปค่ะ ไปเสร็จแล้วค่ะสำหรับการรีดเสื้อเบลเซอร์เป็นไงคะ น่าใส่ไหม